ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับผมก็จะเป็น Deck Profile deck หนึ่งที่น้องๆ ขอเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับนะ เยอะมากๆครับ แล้วก็เป็น เรียกได้ว่า deck ที่ meta มากๆ deck หนึ่งเลยในช่วงนี้นะครับผมนั่นคือ Kagero นะผมเป็นสายThe Cross นะครับนะกับเป็นคูรีเจนกับ DN นั่นแหละนะครับนะโอเค ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมการจัด deck คือการจัด deck ที่แอดมินเราถนัดนะผมนี่ก็ผมก็เล่นมาแล้วนะส่วนตัวก็ไปจับของแอดมินเรากันเองนี่แหละเล่นมาแล้วสนุกมากเลยนะครับนะตียับตีเยินยิงพังบอร์ดกระจุยกระจายแน่นอนครับผมโอเค มาที่ตัวเริ่มครับก็เป็นตัวเริ่ม skill ง่ายๆครับ counter blast 1เอาเข้า soul เปิดการ์ด5ใบบนสุดหาเกรด3 1ใบขึ้นมือถ้าไม่เจอตับกองแค่นั้นเอง นะ ก็เรื่องของเรื่องคือเอาไว้หาครับ ไว้ช่วยตอนต้นเกมนะครับ trigger เราจะใส่เป็นทั้งหมดเป็นคี6นะครับผม draw 6นะครับนะแต่ draw เราจะใส่เผื่อไว้เป็น Gatling Claw แล้วกันเผื่อยิงตัวเริ่มสำคัญสำคัญเขาได้นะครับนะ สุดท้ายกับ heal trigger ครับ4ใบก็จะเป็น คี6ต่อ6 heal 4นะผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนมานิดนึงนะครับ ตามนี้เลยนะครับนะ โอเค จริงๆ trigger เนี่ยเราใส่ติดชื่อหรือไม่ติดชื่อหรืออะไรก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้นะ เพราะว่ามันเล่นไม่ติดชื่อนะครับ ต่อมาที่เกรดหนึ่งครับผมเกรดหนึ่งเราก็จะใส่ตัวใหม่จาก GCP 01 ไปเลยครับผมนะ ที่มีความสามารถในช่อง rear guard นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามมี unit ตก drop zone ด้วยผลของเอฟเฟกนะครับผมสามารถเอามันเข้าสู่ soul แล้วก็หงาย dam ได้ 2 ใบเลยนะครับ ต่อมาครับ Calamity Town ครับ2ใบครับ soul 2จั่ว1ครับนะแล้วก็มีตัว skill คล้ายๆกันครับ soul 2หงาย dam 2เหมือนกันอีก1ใบครับ ทิ้ง stride ครับผม4ใบครับ อันนี้ไว้เผื่ออาไม่ได้ Legion หรืออะไรอย่างนี้นะครับ อยากเผาบ้างอะไรบ้างก็ทิ้ง stride ครับผม แล้วก็ PGG ครับผมไว้ guard van หงาย dam ได้ด้วยนะครับนั้น4ใบเช่นกัน ทั้งหมดจะเป็น 8 9 10 11 12 13 4ใบครับผมตามนี้นะครับ นะ โอเคไปกันอย่างเร็วๆครับ ต่อมาครับผมเกรด2ครับ ก็จะมีBurning Horn ครับ ตัวตี 12 ติด van ติด Overlord นะครับนะ4ใบนะครับผม แล้วก็ Burn Out ครับนะ เก็บ Overlord 1ใบนะครับผม แล้วก็ soul blast 1สามารถ retire rear guard ฝั่งตรงข้ามได้1ใบนี้ไว้ยิงช่วยยิงได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้เลยหน้าตาจะแปลกๆหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเอามาใช้นะครับนะที่มีความสามารถคือเมื่อมันลง van ลง rear ก็ได้ครับ soul blast 1ครับ ถ้าในแถวแนวตั้งเดียวกับมันนะครับผมไม่มี rear guard นะครับ เลือก unit ใบอื่น 1 ตัวบวก 4,000 ได้นะครับผมเป็นตัวบวกพลัง เพราะว่าจริงๆ เรื่องของเรื่องคือถ้าจะ Legion เร็วอ่ะเราอยากเอา soul อ่ะไปลง drop อยู่แล้วไง เอาตัวเนี้ยมาช่วยเลยนะครับ ง่ายดีทั้งหมด 11 ใบครับ โอเค แล้วก็มาที่เกรด3ครับผมเกรด3ก็ไม่มีอะไรยากครับติก็ 8 ใบก็จะเป็นคู่ Legion นั่นแหละ DN ครับ มีความสามารถ เมื่ออยู่ในโจมตี hit hit อะไรก็ได้นะ counter blast 2ทิ้งตัวมันเองครับ แล้วก็ลุกขึ้นมาตีได้ครั้งแค่นั้นเอง นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ The Cross ครับ ที่มีความสามารถคือ Legion นะครับ คู่กับตัวนี้เนาะและความสามารถเมื่อเข้าสู่ทัพ Legion ปุ๊บนะครับ สามารถ search ตัวที่ชื่อเหมือน van 1ใบขึ้นมือ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งความสามารถครับนะเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับผมและถ้าเป็นโจมตีไม่ฮิตนะครับ เราก็สามารถ counter blast 1แล้วก็ทิ้งตัวมันเองทิ้งตัวมันเองนะคือตัวนี้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่านแล้วกันจะได้เคลียร์ counter blast 1นะครับผม ทิ้งตัวมันเองนี่แหละนะครับนะหนึ่งใบจากมือคุณนะครับ เมื่ออยู่ใน โจมตีนะครับ และโจมตีไม่ฮิตนะครับนะ สามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost เลือก retire การ์ดคู่แข่ง2ใบนะครับ ก็คือถ้าฮิตลุกนะครับ ถ้ารีสภาพอยู่ในทัพ Legion ถ้าฮิตลุกไม่ฮิตยิงแค่นั้นเอง นะครับ แล้วมาที่เกรด4ของเรากันครับผม เกรด4ของเรานะครับผมก็จะใส่เป็น stride ของ Kagero ครับ2ใบนะครับ ที่มีความสามารถคือเมื่อมันตีฮิตนะครับ retire ฝั่งตรงข้าม1ใบนะครับผม แล้วก็ stride ของเคเลเมนต์2ใบนะครับผมที่มีความสามารถคือเมื่อมันตีครับ counter blast 1 unit นี้บวก10,000นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็ stride ตัวหลักของ Kagero ครับรูทแฟร์นะครับผมที่มีความสามารถคือ ถ้ามันมีตัวหงายอยู่แล้วใน G zone 1ใบครับตอนมันมา stride แล้วก็หงายตัวมันเอง เลือก rear guard ฝั่งตรงข้าม1ตัวครับ แล้วก็ยิงแถวนั้นหายทั้งแถวเลยนะครับนะต้องหงายตัวเองด้วยนะ อย่าลืมนะครับ ทั้งหมดก็ 8 ใบตามนี้ครับ จริงๆจะใส่เป็นอันเนี้ย ใส่เป็น stride หัวแรของ Kagero 4ก็ไม่ว่ากันแต่ทีนี้แอดมินของเราถนัดเป็นตัวนี้มากกว่าเผื่อเอามาเพิ่มพลังนะครับ เป็นบิสซาร์ดก็ได้อะไรก็ได้โอเคเลเมนต์ใส่กับอะไรก็อร่อยครับ โอเค เราก็เล่นปกติครับ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นตามปกติ ride เอปุ๊บนะครับนะ อาจจะ search 3หรือไม่ search อะไรก็ตามใจนะครับผม โอเค ใน turn นี้สมมุติฝั่งตรงข้ามเขาไหล rear ไปข้างหลังหรืออะไรก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ไหล rear ไว้ข้างหลังข้างที่ไม่ใช่ตรงกับ van นะครับ ก็ เขาไหลไปหลัง van ก็ ride เป็นตัวอื่นไปก่อนก็ได้อย่าง Burning Horn ก็ได้แล้วก็ใช้ลงตัวนี้ครับ soul blast 1น่าจะโยน 4,000 ให้ van ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้มันจะอยู่ในหลุมอยู่แล้วนะครับ เพื่อการกลับมา Legion อะไรก็ว่าไปแล้วก็ตีตีนะครับมาประมาณนี้นะ โอเค แล้วทีนี้ครับผมถ้า มันมี2กรณีกรณีที่เขากักเกตนะครับ ถ้า เขาเริ่มก่อนแล้วไม่ยอม ride นี่คือกักเกตแล้วแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเอากรณีดีๆ คือเราได้ ride ปกติก็จะเป็น The Cross ครับ ยืนเป็น The Cross ไว้ก่อนเลยนะครับ นะอาจจะใช้ skill Counter Blast 1ช่วยหา3นะครับนะอาจจะเข้าไปนะครับ ช่วยหา3หน่อยปุ๊บ ดูโอเคอ่ะสมมติเปิดมาได้ DN สักใบหนึ่งแล้วกันเอาขึ้นมืออะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อเตรียมใช้ skill หรือว่าอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็ อาจจะลงของมาเพิ่มอย่าง Calamity Town ครับ soul 2ออกไปอะไรอย่างนี้นะครับ ในนี้สมมุติเราเป็น3ก่อนเนาะนะครับ อันนี้มันจะทำให้ได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งอะไรก็ว่าไปอ่ะตีตีตีอะไรว่าไปครับผมพอ จบ turn นี้นะครับ ก็อาจจะมีเอาตัวนี้เสพก็ได้ง่ายๆครับ van รับ dam อะไรก็ว่าไปครับถมหลุมมาเรียบร้อยพอหลุมมี4ใบปุ๊บใน turn ต่อไปเราจะไม่ stride ก่อนนะ deck นี้เราจะทำการ sig mage ก่อนนะครับ หรือเอาอีกทีนึงก็คือดูตามสถานการณ์ว่าเราควร stride หรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็น deck แบบไม่ได้ตั้งบอร์ดมากหรือไม่ได้เน้นเขาไม่ต้องใช้จำเป็นต้องใช้บอร์ดมากอย่างพวกโนอย่างพวกที่ไม่ใช่โนวานะครับอัลคอฟอสหรือรอยอนอย่างเงี้ย ก็เน้นตีเน้นเอา Legion ก่อนเลยไม่ต้อง stride นะครับนะ Legion ปุ๊บสมมุติเก็บหลุม4ใบเก็บอะไรเข้าไป trigger อะไรก็ว่าไปสมมตินะแต่4ใบอย่างนี้เก็บปุ๊บ หาคู่ mate ออกมา พอหาอย่างนี้ปุ๊บ skill Legion มันจะทำงานครับ คือ search ตัวที่ชื่อเหมือน van หนึ่งใบขึ้นมือ ส่วนใหญ่เราก็จะ search เป็นตัวนี้ครับ เหตุผลไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าเราจะเอาตัวเนี้ยเพื่อทำการ Legion ต่อหรือใช้ skill ของมันนั่นเอง เพราะเมื่อกี้เรา search 3เราได้ DN ไปแล้วนะครับนะ โอเคแล้วเราอาจจะ ผมขออนุญาตหาสักใบซิ เราอาจจะเป็นตัวนี้ ลงมาเพิ่มอย่างนี้ก็ได้ว่านี้มันจะตี 17 เลย van มันติด Overlord แล้วอ่ะ ทีนี้ก็ดูตามสถานการณ์อีกครับว่าเราควรจะตี van หรือตีข้าง ถ้าเขามีตัวข้างๆสำคัญอย่าง Silent Tom Tidal Assault หรืออะไรอย่างนี้ต่างๆนานา เราอาจจะอัดข้างเขาก่อนเลย เพราะว่ายุคใหม่ถ้าเป็น clan ใหม่ๆด้วยกัน เขาจะไม่ใส่ PG ธรรมดา เพราะ PG ธรรมดามัน guard rear ได้ PG ใหม่มัน guard rear ไม่ได้นะครับ พอตีฮิตปุ๊บ อาจจะ counter blast 2ปุ๊บปุ๊บนะครับ ทิ้ง DN บนมือนะครับ แล้วก็ ทำการลุกขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็โจมได้ trig อะไรก่อนแรกก็ให้โยนให้ข้างหรือยังไงก็ว่าไปก็ได้นะครับ แล้วก็โจมตี van ใหม่ที22,000นะครับผม โอเคได้ trig หรืออะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเกิดไม่คิดอีกนะครับผมเราก็ยังสามารถ counter blast 1นะครับ แล้วก็ทิ้งตัวนี้ได้นะครับนะหรือก็ดูตามสถานการณ์แล้วกันว่าควรจะยิงหรือไม่ควรยิงนะครับ โอเค ตามนี้และสุดท้ายข้างนี้ก็ตีไปอย่างนี้ครับ และใน turn ต่อมาครับผม นะใน turn ต่อมาเราอาจจะทำการ ride ใหม่ครับผม ทีนี้ ride ใหม่เสร็จปุ๊บตัวมันจะไปตันอยู่ใน soul นะครับ เราก็เอาตัวนี้เราต้องรีบ burn soul ออกนะครับ เราอาจจะลงตัวนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรา ใช้ DN ไปใช่ไหมอ่ะเก็บ Overlord ก่อนไว้ใต้กองหนึ่งใบนะครับนะ แล้วทำการ soul blast หนึ่งทีนี้เราก็ดูเราควร soul blast ตัวไหนออกเป็นตัวนี้หลักๆก็เป็นตัวหลักมันก่อนแล้วกัน เพื่อทำการ Legion อะไรได้อ่ะปึ๊บ แล้วก็ดูหลุมเขาทำให้หลุมมันพอ แล้วเราก็ทำการอย่างเช่นเคยคือทำการ Legion ใหม่ครับ แล้วก็ ดึง และทีนี้การดึงรอบ2อ่ะอย่าลืมครับอย่าลืมดูว่า เราขาดอะไรนะครับบนมือนะครับหรือว่าเขาอ่ะต้องการอะไรถ้าเขาต้องการสนามอย่างเงี้ยก็ดึงร่างหลักมาเตรียมยิงก็ได้หรือถ้าเขาแบบ กลัวเราลุกอะไรอย่างเงี้ยก็หรือเราอยากลุกเองก็ใช้ DN ก็ได้นะครับผมนะมันก็จะวนของเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับมันจะวนลูป พวกเนี้ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะอันนี้สมมติดึง DN ขึ้นมาอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้เราอาจจะลงเมื่อกี้ใช้ dam ไป2อาจจะลงเพิ่ม นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดู soul นิดนึงsoul นี้ไม่พออาจจะลงแบบมีอะไรที่มันเข้า soul ได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ก่อนใช้ skill ไอตัวเนี้ยยิงลงอย่างนี้มาก่อนก็ได้นะแล้วก็ยิงเอาตัวอย่างเงี้ยครับวงเนี้ยเข้า soul ไปก่อนก็ได้นะครับมันจะได้หงาย dam 2เหมือนกันนะครับแล้วก็ soul blast ออก นะขออภัยขอรีนิดนึงนะครับ อาจจะลง Calamity Town อีกอะไรก็ได้ก็ soul 2อะไรออกไปประมาณนี้ครับ นะเพราะว่ามันจะอย่าทำให้ตัว DN กับ The Cross อยู่ใน soul เด็ดขาดมันต้องดึงออกมาจาก soul บ่อยๆแล้วมันเอาพวกนี้มาเก็บนะครับหรือ skill ของ Legion ในการเก็บนะแล้วก็ตีครับตีกดดันอย่างเช่นเคยนะครับผมแต่ขออนุญาตข้ามไปแบบลวกๆเพราะว่าถ้าจะอธิบายจริงๆอ่ะมันยาวมากหรือเทคนิคการเล่น deck เนี้ยถ้า deck นี้เจอกันเองอ่ะนรกแตกครับมันยืดเยื้อสุดๆเลยเลยขออธิบายไปเท่านี้แล้วกันก็คือเน้นเก็บตัวมันเองเน้น search ตัวหลักนะครับแล้วก็เน้นดูทางฝ่ายตรงข้ามว่าเขาต้องการอะไรนะถ้าเจอ clan ใหม่อาจจะตีตัดข้างก็ได้เพราะว่าเขาใช้ PGG ใหม่มัน guard van มัน guard rear ไม่ได้ guard ได้แต่ van นะครับผมนะแล้วก็เผาตัวสำคัญโดยการใช้ตัวอื่นๆช่วยเผาอะไรอย่างนี้นะครับนะแถวหลังอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเราจะมาพูดถึงใน turn ที่ เรา แบบ turn นี้เราไม่อยากลุกอะแต่เราอยากได้มือมาเพิ่มเพื่อการป้องกันอะไรอย่างนี้เราก็จะทำการ stride ครับนะ stride ปุ๊บตอนแรกก็ stride เป็นตัวนี้ครับตีฮิตก็ยิงเป็นเรื่องปกติไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ turn ถ้า turn หลังก็ stride เป็นตัวนี้ครับถ้า เปิดตัวเองปุ๊บก็ยิงทั้งแถวได้อีกนะครับเพราะว่าในช็อตเนี้ยเราต้องการมือเขาเฉยๆนะสำหรับการใช้ stride deck นี้คือมันไม่ได้ stride เป็นหลักแล้วมันไม่มีตัวติด G break เลย มันมีแค่เทคนิคการเล่น Legion เท่านั้นเองนะครับ deck นี้เราทำให้ deck นี้มันเก่งเพราะว่ามันจะวน ของพวกนี้เข้ากับ deck ได้ตลอดเวลานะครับนะ มันจะ search ได้ถ้าสมมุติ มันแบบเช็คได้ตัวเองอย่างเงี้ย ตีฮิตก็ลุกนะครับสมมติมีบาร์สัก 4-5 ใบ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบ DN ขึ้นมาสักใบหนึ่งก่อน สมมติเนี่ยบนมือเรามีอย่างเงี้ย ตีอันเนี้ยตีฮิตปุ๊บเขา2ทิ้งลุก นะครับนะเกิดตีฮิตอะไรอีกก็ได้ตี rear ตี rear อะไรก็ได้เขา2ฮิตลุกอีก นะครับช็อตสุดท้ายตีอัดไม่ฮิตเขา1ครับทิ้ง ยิงอีก2โอ้โหมันแบบทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะไม่ว่าเราจะป้องกันหรือจะไม่ป้องกันมันก็เสียทั้งหมดนะครับนะแล้วยังมีเอาตัวพวกนี้มา burn soul นะครับแล้วตัวหงาย dam มันไม่ต้องพูดเหมือนกัน Legion ก็เก็บ heal ได้นะครับผมมันก็ทำให้ dam อ่ะมันพอใช้แล้วยังมีตัวไม่ว่าจะเป็นเกรด1นะครับนะตัวไหนทั้งสองตัวนี้ตัวไหนก็ดีนะครับเอามา ทำให้ soul หายได้เติม soul ได้ในการใช้ skill ของพวกนี้ต่อไปอีกนะครับนะนี่ก็ burn soul ได้อีกนะครับผมโอเคก็ขอทิ้งไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเพราะว่า ไม่รู้จะอธิบายให้มันมากกว่านี้ยังไงเพราะมันไม่มีมันเหลือมันไม่มีอะไรอธิบายมันมีแค่ฝีมือเท่านั้นที่ต้องพูดกันนะครับผมสำหรับ deck นี้นะ และก็ข้อดีของ deck นี้ครับอย่างที่บอกไป มันเป็น loop อมตะครับ คือ Legion ปุ๊บดึงตัวหลักขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ทำการ Legion ใหม่ถอด soul ออกแล้วพวกนั้นก็กลับเข้าไปใน soul แล้วก็ดึงตัวหลักกลับขึ้นมือมาได้เวลา Legion เสร็จมันก็ทำ loop อมตะพวกนี้ได้ตัวหงาย dam เหลือเฟือครับอยากมีตัวหงาย dam อีกก็เก็บเข้าไปใหม่แล้วก็พอมันจั่วได้ใหม่ก็ทำอย่างเงี้ย loop เนี้ยเหมือนเดิมได้นะครับลุกได้ยิงได้หงาย dam ได้ตีกดได้นะครับพลังมีนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะมีข้อเสียไงข้อเสีย deck นี้อย่างเช่นเคยครับแทบไม่มี นะครับขออย่างเดียวอวยพรว่าอย่า screw gauge นะครับ screw gauge assist เอานะครับอย่ายืน DN ทั้งเกมนะครับอย่าให้ตัวนี้ตก drop ไปเยอะๆนะครับอันนี้ไปหวันได้นะตก drop เยอะๆเนี่ย นะครับเพราะว่ามันจะเล่นไม่ค่อยได้นะครับถ้าไอตัวไหนก็ตามของมันเกรด3เนี่ยตก drop นะครับที่เหลือมันเป็นการกะ step เอาอย่างเดียวนะครับโอเคก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามที่ชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe นะจ๊ะก็เป็นแค่หนึ่งแล้วกันที่ไม่รู้จะอธิบายยังไง มากเพราะว่ามันเก่งจริงนะครับผมนะ วันนี้สุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น5ผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป deck profile ครั้งต่อไปแล้วกันแล้วมาดูกันแล้วกันว่าจะเป็น deck อะไรครับผมวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ